สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการปรับตั้ง Pressure Switch ด้วย Hysteresis Mode Switch Output มาดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการปรับตั้งใช้งานอุปกรณ์ Pressure Switch ตัวตรวจจับสัญญาณแรงดันนะฮะให้มีสัญญาณ Output ออกมาแจ้งเตือนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในรุ่นนะครับ ไอ เอส อี สองศูนย์ เอ็น เอ็ม นะครับ ตัวอย่างที่เราจะปรับตั้งวันนี้นะครับ ผมจะให้เราเข้าไปในส่วนของโหมดเขาเรียกว่าเป็นโหมด Hysteresis Mode นะครับ เราจะปรับตั้งค่าการใช้งานทดสอบดังนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเรามาดูนะครับการใช้งานของอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะตรวจจับแรงดันจะใช้งานได้หลากหลายโหมดมากนะครับ แต่วันนี้ที่เรามาก็คือเราจะมาปรับตั้งนะครับเป็น Output Mode แบบนี้ ให้เป็น Switching Output ออกไปนะครับ เป็น Normal Output นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Hysteresis Mode นะครับ โดยเมื่อมีสัญญาณนะครับ ถึงค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ให้มีสัญญาณ Output เตือนออกมา แต่เมื่อสัญญาณต่ำกว่าค่าที่เราตั้งไว้ให้ Output หรือว่าสัญญาณดับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งกันนะครับ ให้ปรับตั้งค่าตามค่าตามที่ผมตั้งไว้ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ผมจะเข้าไปในโหมดที่เป็นหน่วยใช้เป็นหน่วยกิโลปาสคัลนะครับ หรือว่า เค พี เอ นั่นเองนะครับ การปรับตั้งเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ก็คือคลิกตรงปุ่มตรงกลางนะครับ เป็นฟังก์ชันศูนย์หรือว่า เอฟ ศูนย์ นะครับ ให้เรามากดเปลี่ยนหน่วยนะครับ ถ้าหน่วยตอนแรกนะครับ ที่เราปรับตั้งมานะครับ เดิมทีจากโรงงานมาจะเป็นหน่วย เอ็ม พี เอ ซึ่งจะเป็นค่าที่เป็นเมกะปาสคัลนะครับ ผมจะปรับมาใช้เป็นหน่วย เค พี เอ นะครับ มันก็จะมีค่าน้อยลงมาอยู่ในย่านแคบๆนะครับ โดยผมจะใช้ ceiling นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดันแรงดันเข้าไปนะครับผม อันดับแรกนะครับ เปลี่ยนเป็นหน่วย เค พี เอ เสร็จปุ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปที่ฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง นะครับ เราจะใช้เป็นโหมด Hysteresis Mode นะครับ ตามไดอะแกรมตัวนี้นะครับ Hysteresis Mode นะครับ แล้วก็ปรับตั้งนะครับ Enter เข้าไปนะครับ กดปุ่มตัว S เข้าไปเสร็จนะครับ แล้วก็ปรับ Hysteresis Mode แล้วก็ Enter เข้าไป มันจะขึ้นเป็น พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง นะครับ ผมตั้งค่าไว้ที่ เก้าสิบ เค พี เอ นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดเก้า บาร์นะครับ แล้วก็ตั้ง Hysteresis ไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะการทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทางผู้ใช้งานสามารถไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ดี อี หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น response time นะครับ ผมปรับไว้ต่ำสุดเหมือนเดิมนะครับ คือ หนึ่งจุดห้า millisec หลังจากนั้นกดปุ่มออกมานะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาใช้ ceiling ดันแรงดันเข้าไปนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่านะครับ เมื่อแรงดัน ถึงค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือ พี หนึ่ง ที่เท่าไหร่ครับ เก้าสิบ output สัญญาณ out หนึ่ง จะออกมานะครับ ก็คือเอาสัญญาณ out หนึ่ง ออกไปใช้ แต่เมื่อนะครับ แรงดันนะครับที่เรากำหนดนะครับ ต่ำกว่า เก้าสิบ ก็คือ เจ็ดสิบ นะครับ จะเห็นว่าสัญญาณ output จะดับ ลองดูใหม่นะฮะ เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวมาลดลงที่ เจ็ดสิบ นะครับ เอาหนึ่งจะดับหายไป นี่แหละครับ ก็คือเมื่อแรงดันถึงค่าที่เราตั้งไว้คือ เก้าสิบ เค พี เอ นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนหน่วยเพิ่มเพิ่มเติมได้นะครับ จะเอา เป็นบาร์ เอาเป็นเมกะปาสคาลก็ได้ แต่เมื่อถึงค่าที่ต่ำกว่านะครับ hysteresis ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ก็คือลดมาที่ เจ็ดสิบ นะครับ สัญญาณ output ก็จะดับหายไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไปช่วยในการเตือนสัญญาณว่าเมื่อมีแรงดันปกตินะครับ หรือแรงดัน output ออกมาก็ให้มีสัญญาณให้เครื่องจักรทำงานนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าก็คือให้เครื่องจักรหยุดการใช้งาน หรือว่าหยุดการทำงานนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็จะสาธิตการใช้อุปกรณ์ Pressure Switch แล้วก็การปรับตั้งในโหมดของ Hysteresis Mode แบบ Switching Output นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ